สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวต้าหมิงกงนะครับ ต้าหมิงกงนะครับก็เป็นราชวังในราชวงศ์ถังนะครับก็คือก่อตั้งตั้งแต่คริสตศักราช หกพันสิบแปด นะครับถึงคริสตศักราช เก้าร้อยเจ็ด นะครับก็คือที่เนี่ยครับก็ถูกทำลายในช่วงปลายราชวงศ์ถังนะครับซึ่งที่เนี่ยเป็นปราสาทอันเก่าแก่แล้วก็ในยุคนั้นนะเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของประเทศจีนเลยนะครับก็คือเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดในโลกก็เลยก็ว่าได้เป็นเป็นช่วงที่จีนนี่เจริญทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านวรรณกรรมหรือว่าด้านการค้าขายหรือว่าจะเป็นด้านศิลปะวัฒนธรรมก็เป็นช่วงที่เจริญสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นที่ของกษัตริย์เฉียนจงนะครับเฉียนจงหวงตี้นะครับก็จะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนื่องจากว่าที่เนี่ยมันถูกทำลายไปนะเขาเลยได้ตั้งโมเดลจำลองปราสาทสมัยก่อนนะครับว่าเขาอยู่ยังไงนะตอนแรกเราก็เดินเข้าประตูนี้มานะครับพอเดินมาเราก็จะเห็นม้านี่ตรงนี้ครับหน้าประตูก็จะมีรูปปั้นม้าอันสวยงามนะครับ เดี๋ยวดูครับ สวยมาก นี่ก็เป็นที่นั่งนะครับที่นั่ง แล้วก็มีคนมาร้องเพลงอยู่ตรงฝั่งด้านหลังผมนะครับมาร้องเพลงโชว์นะครับแล้วผมก็เจอเลดพูลด้วย เฮ้ยเลดพูลมาไงเนี่ย เนี่ยดูด้านหลังผม มาไงเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินด้านในกันเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับว่า ปราสาทต้าหมิงกงนะครับต้าหมิงกงทุกคนสงสัยไหมทำไมต้าหมิงกงมันอยู่ในราชวงศ์ถังนะครับไอ้ต้าหมิงตัวเนี้ยมันแปลว่ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับมันไม่ได้แปลว่าราชวงศ์หมิงนะครับมันก็คือปราสาทที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับไม่ได้หมายความว่าราชวงศ์หมิงนะครับทุกหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าต้าหมิงอ่ะราชวงศ์หมิงชัวร์เลยไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้ก็มีที่ที่เอาไว้แต่งหน้าด้วยนะครับเด็กๆมาเต็มเลยนะครับ โอ้ ราชวังนะครับตอนนี้ก็ กลายเป็นสวนเด็กเล่นไปแล้วนะครับ <laughs> นี่ ด้านหลังผม เขาต่อแถวเข้ากันเต็มเลยนะมาซื้อตั๋วให้เด็กๆเข้าไปเล่นเครื่องเล่นข้างในกันนะครับเครื่องเล่นข้างในใหญ่มากเลยนะครับดูข้างในครับ โอ้คนต่อคิวยาวเลยเด็กๆเต็มเลยครับ ที่นี่นะครับก็เขาก็จะมานั่งปิกนิกกันนะครับโดยเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลินะโอ้โหคนมานั่งกันเต็มเลยนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็ยังมีคนมาเยอะอยู่ดีนะครับเขาก็มานั่งมากินของเล่นคุยเล่นกันในที่ปราสาทเก่านะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงเฉียนฮุยฮอลล์นะครับ ก็เป็น ที่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับ ก็คือเป็นที่ที่เขานะครับ เอาไว้รับแขกจากชนกลุ่มน้อย หรือว่าเอาไว้รับแขกจากคนต่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในที่ที่เขาเอาไว้ในการประกาศ หรือเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ที่ทางในพระราชวังจะประกาศนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยครับ เป็นคนดูแลเรื่องนี้นะครับ ที่นี่เลยนะครับเฉียนฮุยฮอลล์เดี๋ยวเราให้ดูว่าเฉียนฮุยฮอลล์ในสมัยราชวงศ์ถังหน้าตาเป็นไงนะครับสำหรับผมผมว่ามันสวยงามมากเลยนะครับ ในยุคนั้นน่ะถือว่าเป็นยุคที่ผ่านมาพันกว่าปีแล้วนะครับ แล้วสวยได้ขนาดนี้จะว่าสุดยอดมากๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศดีมากเลยครับ ก็มีคนมาเล่นว่าวตรงนี้ด้วยนะครับ คืออากาศช่วงนี้เป็นอากาศที่มันน่ามาเดินเล่นสุดๆนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ออกทุกอาทิตย์เลยนะช่วงเนี้ย เพราะว่าแบบโอ้โหอากาศดีครับ ถ้าพลาดช่วงนี้ไปครับ ก็พลาดอากาศที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ด้านหลังผมนะครับ ก็คือเป็นการเล่นเกมโปโลนะ เห็นเห็นตัวม้ากับที่ถือ อันนี้เดี๋ยวคนที่ถือไม้ไหมครับ ก็คือเป็นเกมที่เกมนี้เริ่มมีตั้งแต่ในช่วงราชวงศ์ฮั่นตะวันออกนะครับ แล้วก็ฮิตมากในช่วงของราชวงศ์ถังนะครับ โดยช่วงนั้นเป็นช่วงที่กษัตริย์หมิงหวงเป็นคนดูแลนะครับ อยู่ในตำแหน่งนะครับ กษัตริย์นะครับ เป็นกษัตริย์นะครับ อืม ก็เขาก็ชอบกีฬานี้มาก เขาเลยติดตั้งไว้เพื่อเป็นการรำลึกถึงสมัยก่อนนะ ความรุ่งเรืองในสมัยก่อนนะครับ นี่ครับที่ประเทศจีนนะครับ ก็มีคนแก่หลายๆคนไลฟ์สดร้องเพลงไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังผม นี่ เห็นไหมเขาไลฟ์สดร้องเพลงกันนะครับ <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะครับ คนอายุเยอะที่จีนนะครับ เขาก็ทันสมัยอยู่นะ มีไลฟ์ด้วยนะครับ เนี่ยด้านหลังผมก็มีคนทำเปลนะครับ เหมือนที่ไทยแล้ว เอามาแขวนกับต้นไม้สองข้างแล้วก็นอนชิลเลยนะครับ เฮ้ย น่าสนนะ อยากทำบ้างอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมาทำนะครับ ถ้าได้มาอีก ที่นี่ก็คนทำกิจกรรมหลายอย่าง มีเด็กปั่นจักรยาน มีตีแบดอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ครับ ด้านหลังผมเขาก็โชว์นะครับ เป็นพระราชวังหานเหลียงฮอลล์นะครับ ก็คือเป็นราชวังที่แบบเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนในช่วงหน้าร้อนของประเทศจีนมากๆนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ ก่อตั้งเมื่อคริสตศักราช หกร้อยหกสิบสอง นะครับ โดยข้างในนั้นก็จะมีรูปปั้นหยกที่อู่เจ๋อเทียนที่เป็นกษัตริย์ผู้หญิงของจีนนะครับ สั่งให้ทำไว้ด้านในโดยหวังว่าให้คนที่มาขอพรให้มีความสุขนะครับ อ่า ก็เป็นที่ที่น่าสนนะครับ ตรงนี้มันก็จะส่วนมากมันจะไม่ได้มีปราสาทอันเก่าเลยนะครับ มันจะเป็นแบบเพราะว่ามันโดนทำลายไปแล้วนะครับ แต่เขาก็จะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่อยๆให้เราเข้าใจนะครับว่าตรงนี้เป็นอะไร เมื่อกี้ผมก็ได้อ่านตรงนี้นะครับ เขาก็พูดถึงสมัยก่อนนะ มีวันหนึ่งนะครับ ถังเสวียนซง ก็เป็นกษัตริย์องค์หนึ่งในราชวงศ์ถังครับ เขาก็ ได้ฝันนะครับว่าได้ขึ้นไปบนสวรรค์นะครับ แล้วก็ได้เห็นนางรำหนึ่งร้อยคนนะครับหนึ่งร้อยตนนะครับ อยู่บนสวรรค์เต้นรำนะครับ แต่ได้ฟังเพลงเพลงนั้นแล้วเพลงนั้นเป็นเพลงที่เพราะมาก เสร็จปั๊บเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาปั๊บเขาก็จำเพลงได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็เพลงนั้นมาแต่งเสร็จปั๊บเขาก็จัดการแสดงที่เขาเรียกว่าโรงละครในยุคสมัยก่อนนะเป็นลานกว้างนะครับเขาก็จัดเอาไว้แล้วก็มีงานแสดงด้วยแปลว่าในยุคโบราณเมื่อพันกว่าปีก่อนก็มีการแสดงอันใหญ่โตแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่จีนรุ่งเรืองนะครับ ในช่วงพันกว่าปีที่แล้วนะครับ ทุกคนครับเวอร์มากเลยครับในราชวงศ์ฮั่นนะครับเขาก็มีการสร้างเป็นเวินชื่อนะครับ ก็คือเป็นห้องที่มันมีความอบอุ่นนะครับ ในช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีห้องที่เอาไว้หลบความหนาวได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆครับผมว่าโอ้โหมันครบมากเลยนะครับ มีทั้งห้องหน้าหนาว ห้องหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนก็ไปอยู่ห้องเย็น หน้าเย็นก็มาอยู่ห้องอบอุ่นนะครับ ก็คือถ้าใครเป็นกษัตริย์ในยุคนั้นก็ถือว่าโชคดีนะถือว่าสบายมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นการล้ำยุคสุดๆเลยนะครับในยุคนั้น เขาถึงเรียกว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดในประเทศจีนเลยก็ได้นะครับในประวัติศาสตร์จีนนะครับ อืมทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชงเหมินเหมือนก็เป็นประตูชงเหมินนะครับ ก็คือเป็นประตูที่เจ้าชายนะครับ เข้าออกบ่อยๆ เพราะว่ามันติดกับเช่าหยางเย่นนะครับทำให้ลูกชายกษัตริย์นะครับ จะมาที่นี่เพื่อมาเคารพอาจารย์บ่อยๆนะครับ อ่า เพราะว่าในราชวงศ์ถังเขาก็จะมีประเพณีการเคารพอาจารย์ด้วยเขาก็จะมาเคารพกันตรงนี้เลยนะครับ ก็คือตรงประตูนี้เลยนะครับ แต่นี้ไม่ใช่ประตูจริงๆนะ มันแค่ตั้งไว้ตรงที่เก่าแก่นะครับ แต่ไม่ใช่ของจริงไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ทุกคนครับรู้ไหมว่าฮ่องเต้ในสมัยโบราณนะครับ ไม่สามารถออกคำสั่งทุกอย่างได้โดยตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าอยากให้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ก็อาจจะเป็นไปอย่างที่องค์จักรพรรดิอยากให้เป็นบางครั้งก็โดนคัดค้านได้นะครับ โดยที่เหมือนเซี่ยเฉิงนะครับ เป็นที่ที่หนึ่งที่สมัยก่อนจะมีพนักงานทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎต่างๆของในราชวังนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งครับ เขาแต่งงานกับคนคนแรกชื่อหวังเจี้ยว คนที่สองคือเวยจั่วคนที่สามชื่อซุยเฉียนนะครับ เสร็จปั๊บลูกเขาก็ขอให้จักรพรรดิเสวียนจงนะครับ คือถังเสวียนจงให้ฝังศพแม่เขากับคู่คนแต่งงานคนแรกครับก็คือชื่อว่าหวังเจี้ยวนะครับ ซึ่งซึ่งมันผิดกับกฎนะครับ แต่ว่าท่านฮ่องเต้เฉียนจงก็บอกว่าโอเคได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่พอจะทำปั๊บทางเหมือนเซี่ยเฉิงก็มีพนักงานที่อยู่ภายในก็อ่านกฎแล้วบอกว่ามันผิดกับกฎนะครับมนเทียนบานทำให้การขอครั้งนี้ไม่สำเร็จนะครับ เขาก็ไม่สามารถฝังศพคู่กับคู่แต่งงานคนแรกของเขาได้นะครับ อ่าโหแปลว่าฮ่องเต้สมัยก่อนก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกฎได้นะครับ แม้ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนให้นะครับ ตรงด้านหลังผมนี่ก็เป็นประตูเขาเรียกประตูฮั่นเหยาแต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะของจริงมันพังไปแล้วนะครับอันนี้เป็นแบบจำลองขึ้นมานะครับโดยประตูเนี่ยเป็นประตูที่เขาจะนิยมในการใช้เข้าเมืองเยอะที่สุดนะครับเพราะว่า ในกฎสมัยก่อนของราชวงศ์ถังนะครับ ต้องเข้าทางซ้ายและออกทางขวานะครับทำให้ประตูนี้เป็นประตูที่ใช้ในในการเข้าเมืองนะครับเข้าปราสาทนะครับแล้วก็เป็นประตูตะวันตกนั่นเองนะครับอืมแล้วก็ต้องออกตรงประตูตะวันออกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเสือขาวนะครับก็คนจีนน่ะเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆสัตว์ของจีนเขาจะบอกไว้ว่าแบบอย่างตะวันตกก็คือเป็นมังกรเขียว ตะวันออกเป็นเสือขาวใช่ไหมครับทำให้เขาให้เข้าประตูนี้นะครับก็คือประตู ตะวันตกนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองหลงโฉนะครับไอ้หลงตัวนี้มันแปลว่ามังกรนะครับเมื่อกี้เราเดินออกมาจากประตูออกมานิดนึงใช่ไหมครับประตูนั้นก็เป็นประตูตะวันตกตรงนี้เดินมาอีกนิดนึงก็เลยกลายเป็นคลองมังกรนะครับหลงโฉนะครับโดยสมัยก่อนนะที่ทำตรงนี้มันจะเป็นอิฐนะครับแต่ตอนนี้เป็นการมีการปรับปรุงแล้วเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ทุกคนครับด้านหลังผมเขาเรียกว่าประตูตานเฟิ่งเหมือนนะครับเป็นประตู ที่ข้างในนะครับจะเป็น museum นะครับข้างใน museum ก็จะมีพวกประวัติต่างๆของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็เป็นประตูที่สวยมากเลยนะครับคิดเหมือนกันใช่ไหมครับผมว่ามันสวยมากเลยฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าผมมาที่เนี่ยผมจะพาเข้าไปด้านในนะครับเนื่องจากวันนี้เราเดินโดยรอบไปเวลามันก็หมดแล้วนะครับเพราะที่มันไม่หมดหรอกที่จริงตอนนี้แค่สี่โมงสี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าถ้าผมเข้าไปอีกข้างในอีกอ่ะ มันต้องซื้อซื้อบัตรแล้วซื้อบัตรครั้งนี้มันได้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งมันถ่ายไม่ทันนะครับ คือตอนแรกผมคิดว่าผมมาเร็วแล้วนะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะปิดกันเร็วมากเลยนะครับอืมไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวด้านในนะครับทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับ ประวัติของราชวงศ์ถังเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในเป็นยังไงบ้างคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเดี๋ยวข้างหน้าผมไปพาไปเที่ยวด้านในข้างในน่าจะสนุกมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดๆไปนะครับ